เช้านี้ที่สวนยางผู้ใหญ่ไร่ธัชชานนท์พี่น้อง <coughs> อากาศเย็นครับ ฝนตก คืนฝนตกรินปล่อยๆ การเกิดความชุ่มชื้นให้กับถนน ชุ่มพอสมควรนะครับ ก็บ่ถึงกับว่าแฮงมากดอก แต่ว่ามันเป็นวันที่ 11 แล้ว 11 ธันวาคม 2568 ครับ ยังมีฝนลงมาเสยเนาะ หนาวๆ เนาะ <laughs> หลังจากนี้ไปก็คาดว่าอากาศจะเย็นลงมากกว่านี้ครับ ประมาณ 2 ถึง 3 องศาแล้ว เพราะว่าฟังพยากรณ์ก็ประมาณนั้นครับ วันที่ 11 ถึง 16 นี่จะมีฝนประปรายแถวภาคใต้เนาะพี่น้องเนาะ ภาคใต้จะมีมรสุมเนาะ ภาคอีสานเหนือก็น่าจะหนาวแล้วครับ น่าจะหนาว ต้นยางก็ชุ่มๆ อยู่ เป็นบางต้นเนาะ นี่ครับ ชุ่มๆ ดำๆ อยู่ แต่ว่าบ่แห้งเด้ เพราะดินบ่ไง <laughs> ให้ความชุ่มชื้นแก่รากยางนิดหน่อยครับผม อัปเดตล่าสุดวันที่ 11 ธันวาครับ ไป สวัสดีครับผม